สวัสดีครับ มาแล้วอีกหนึ่งคลิป
เอ้า
นี่อืม
ทีเดียวเลยสองคลิปเลย
ว้า ขอบคุณค่ะพ่อ พ่อคิง
อืม อ้ออะอ้อยเอิงเอิง
บ้านพ่ออยู่นี่ปะค่ะ
อูเอกย่างอ้อยเอกย่างอืม
โอ้ทำไมนี้
มาทำงาน เนี่ยพ่อติดตามจริง
ใน YouTube
มีแต่ละสาวน้อยลำเพลินโชว์เลยไม่ในเฟซ
เลิศ
นี่
อ๋อเลิศ
อามอุ้งอิงด้วยเดี๋ยวให้
อ๋อพี่อุ๋งอิง
อ๋อจำพี่องอีก
อู
ด้วย
อุ้งอิง
อุ๊ยระวังรถ
หนูระวังรถพ่อระวังรถครับให้เดี๋ยวเข้ามา
อุ้งอิง
อืม ได้สองคลิปเลยวันนี้ หนูเดี๋ยวเข้ามา
พ่อ อ่าพ่อติดตาม เอาเป็นว่าพ่อติดตามสาวหน่อยทั้งสองวงเลยครับ
โอ้ยอ้อองค์แรกเลยองค์อุ้งอิงติดตามมือแรกเลย
โอเคครับ
อืมโอ้อืม
อ๋อ
พ่อได้นอนยังนะ
บ่เป็นหยังใกล้ๆเองครับ
อุ้งอิงมามือแรก
ไปดอกสี่ห้าสิบหกสิบโลสบาย
ออกไว้อ่อนเลย
แป๊บเดียวนะพ่อ
อืม
โอ้พ่อติดตามจริงพ่อติดตามพี่อุ๋งอิง
คันร้อย
เออ
ตั้งแต่มาวันแรก
เลิศ
ร้อยกว่าโลขึ้นไปนี่ยากอยู่
เออ อย่าเอาองค์แรก
โอ้พ่อขอบคุณนะคะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอืม
เอาผมคือสอนดีเถอะอ่ะ
อืม
ร้อนดีบะ
อืม
สวยไหมคะ
อืม
ไม่สวย
แกฉันอยากกินอันเนี้ยส้มตำ
อยากกิน
เนาะอยากกินอีกอะตอนเช้าเขาจะพี่เจนบ๊ายบายขับดีๆนะครับ เจอกันที่งานเด้อ
อุ้ยสู้ๆเด้อเอ้ย
เดี๋ยวไง
อย่าขับเร็วเด้อเดี๋ยวพัดลมปลิว
พาปิวแล้ว
แรกเลย
ปิวแล้วปิวอีก
พัดลมจะปลิว
เออไอ้ห้า
พัดลมแล้วตกรถแล้วว่าเมื่อวานนี่
ฮะ น่ะพี่บิวอ๋อพี่บิวมีเสียงกันตั้งแต่ดังค่ะ
เออ
คือกลับแล้ว
น้องดิวน้องดิวไม่มีเสียง
ตัว อ๋ออันนี้เขาว่ามึงเบิดเอออำอุ้งอิงเลย
อืมโอเค ขอบคุณครับพ่อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะทีนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ
องค์ เนี่ยหมอองค์อืออือหมอ
ลงค่ะพอลงค่ะ
อาจารย์อิงออมหมังเบิด
ค่ะพอเดี๋ยวค่อยไปเข้าไปดูนะคะ
โอเค
อ่า ไอ้อ้อยนะ
อืม
พี่ดิวพี่ตังค่ะ
ครับปกเหรอ
น่ารัก
ปะ
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ตังได้สองคลิปแล้ว
แกฉันฉันได้สองคลิปอะนะ
เลิศมาก ขอบคุณค่ะ
ฉันทำสองคลิปเลย ของเธอแบบลงรวดรวดเดียวเลย
ใครจะลงก่อน
ไม่ เธอหนูได้ลงก่อนแน่
เอ๊
แต่พี่สองคลิปรวด
พี่จะไปไหน
สวัสดีค่ะ
ไปนอนโน่น
พี่จะไปอันนี้เหรอ
อืมไปนอนงาน
แม่พี่นอนไหนจะไปนอนไหน
ไป เดี๋ยวถามนุกเกอร์ก่อน
หนูจะไปนอนที่เดียวกันกับพี่นก
ใช่ ให้มันนางเปิดห้องให้
ก็ได้ ก็สี่ร้อยเอง
โอเคเจอกันที่บ้าน
เคยจองไปนะ
โอเค
ที่ห้องพัก
เจอกันบ๊ายบาย
พ่อจะได้นอน
ก็จะไปนอนขอนแก่น
เอาแรง
นอนขอนแก่นกลับมาอีก
แล้วค่อยกลับมา
แพรไม่ต้องสาหัวนะคืนน่ะ
อุ้ยหนูสาแล้วเนอะดูเป็นขุยดิ
จะใส่เหรอ จะใส่เหรอ
แต่พ่อไม่ได้สระสองวันแล้ว
โอเคโอเค
ท่านหัวแห้งแห้งแห้ง
บ๊ายบายหนู
เป็นกำลังใจให้
โอ้ย เลิศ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 ลายเลิศลาย
อ๋อมีคนมันมีคนนั่งข้างหลังด้วยก็พอว่าเปิดดูเฮ้ยแก
อ๋อ อ้าวน้องแก้ม ขอบคุณน้องแก้มที่เป็น
หน้าบูดมากเลยค่ะในกล้องกล้องดูค่ะ
คอรัสเป็นคอรัสให้เราอ่ะเดียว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 เถื่อนเดียวเดียวเดียวแก้มเป็นคอรัสดีมากเลิศมากมืออาชีพมาก
จ้า ใจ ใจ
เฮ้ยเขินนะ
ใช่ไหมแก
ไม่ใช่ค่ะ พี่ดิวอย่ามาใกล้เหม็นปาก
โอ้โห โอ้โห ฉันถือโทรถือกล้องอยู่นะคะ เธอช่วยพูดดีๆหน่อย อุ้ยเก็บของเองด้วยอ่ะ
เอาสาวแกงเนาะ
สาวแก่งใช่ไหม
ยิงแกร่งนะนี่
เออ เฮ้ย
ไปไหน ไปพักหน้างานบ่
ใช่ไปหาแถวนางงานแล้วมั้ง
เห็นเธอเอารถส่วนตัวมาเธอวะ
ไม่ใช่ ไปกับพี่กูค่ะจะไปแล้วนี่
อะไรจ้ะ
ฉันจะไปรถบัสแล้วนี่พรุ่งนี้
เหรอ
เออ
เอาแล้วโฟกเนี่ย
ไม่รู้เขาไม่ได้แจ้งอะไรเลยน่าจะไม่ได้ไป
เออว่าสนะ
น่าจะไปแค่นักร้องหรือเปล่า มันร้านน้อยๆหนึ่งนี่พวกสารคาม
บ๊ายบายค่ะ
เว้ยไปเองเหรอเว้ยขับ
โอ้ ยเข้าสตาร์ทเองเลย
ขับเองไม่ดีเฮ้
เอ้
ย
เท่
เป็น เอ้า
เกียรติทีแล้วแม่
สามนาทีพ่อ ลุงเช็ดหน้าตะวันให้พี่วันนี้น่ะ คือแปลงร่างเร็วแท้
ซื้อเพื่อละ เพื่อละสิแปลงร่างก็สิทายเด้มื้อนี้เราแปลงร่างก่อนหมู่
พี่เตยกระเป๋านี้ไปข้างหลังเหรอ
โอ้ยกะสิทายโพดทายโพดกะสิ
เออวันนี้ทำผมสวยไงพี่เตยอะ
อุ้ยลูก
ไม่เอา
อะไรแม่
อุ้ยดูงอนลูก
ช่องฉันแต่ห้ามเห็นหน้าฉัน
ตอนนี้เลยบอก
เป็นกำลังใจให้
ป้าดพี่เตยไหนดูหน้าดีอุ้ยผมมาฟาร่าด้วย
ฟาร่าอะไรก่อน
พอล่างูจงอาง
ดัดเหรอหรือว่าอะไรนั่งรถผมเหรอ
ไม่ได้ดัด
วิกเหรอเนี่ย
ฉันได้สระมากี่วันแล้วถาม
ไม่ได้สระ ไม่ได้สระสองวันแล้วก็ทำตั้งหมอนไง
อุ้ยแต่ว่าตาล่างสวยมากเลยแก คนตาล่างสวยสวย
อืมเธอก็ไปจิกแล้วไม่ใช่เหรอ
ที่ก็ตายเงา
หนึ่งคู่
เธอก็ไปจิกของฉัน
เดียวดู
แม่ขอนี้ไว้
มาไม่ใช่เหรอ
พี่เตยหัดไหนดูคนตา เดียว
คุณเดโอ๊ย
เดียว
แดงคืออะไรแม่
ไหนพี่เตยหันหน้ามา เลิศเอาคือนะปก
สวยอะแก
เฟือง
ชอบคนตาล่างอ่ะพี่เตย
จะจิกต่อใช่ไหม เธอก็จิกฉันมาแล้ว
ไม่ชอบ แต่
ยังไม่ได้ถอดถุงนะ
เธอชอบขนตาล่าง
เอาพี่กุ๊กป้ายมันเด
อีกสองนาที
ป้ายชื่อมันหายไปไหนอะ
มีคนไปชื่อ
อ๋ออยู่นี่
รัดแขนขาด อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ
โอ้โหกางเกงเพื่อนเก็บหน้าก่อน
สี่สิบบาทคุณค่าจอดรถ
บาท
ลองมึง
มอไซค์ก็ยี่สิบบาทรถยนต์
ลองมึงที่ล่ะไป
คุณแม่คือมีหงส์
นอนเลย
เอ้าเถอะ
ละไปนอนเลยพากันเหงา
คน
แม่นี่ไปนอนแล้วลืมจี
คนหลายเลยมันบอแม่
ไปได้หลายเพลงอยู่ดอกมวนมวน
ม่วนบ่แม่
มวนหลาย
ม่วนบ่จ้า
เออคิดฮอดคิดฮอดป๋าโจเด้อ
ว่าม่วน มาเจอเด้อ
นี่ไงฝากถ่ายคลิปฝากไว้ในคลิปพอดีให้ว่าโจดู
เออ ไปกินกาแฟกันละไปละลูก
ครับ
ไปเดินทางปลอดภัยเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณครับ เจอกันเดือนหน้าเด้อแม่
เดือนหน้าอยู่ไสลูกใกล้บ่
อยู่พิบูลนั่นแหละครับ
อ๋อได้ได้ได้แม่ไปข่าว
น่าจะวันที่อะไรสิบสี่หรือวันที่สี่นะ
เออ
ไปไม่ได้
วันที่สี่หรือเปล่า
ลูกชายแม่รักมาผู้เดียวโอ้ยบ่อยากมาน้ำแม่
สี่ สี่มกราเจอกันอีกทีนะครับ
มีแต่ลูกชายสองคน
วันเนี้ยคนเยอะมาก เยอะแบบสุดๆเลย
โอ้ ใครอยู่หรอกเนาะบ่ขาดทุนดอก
โอ้ยแม่แต่
บ่ขาดทุนแต่แค่แถวบ้านน้ำหมูนี่น้ำเมืองนี้จอดรถสี่สิบ
คนเยอะมาก
เก้าบาท
เมื่อวะเมื่อวานเมื่อวันก่อนก็เยอะที่ศรีสะเกษแม่ เยอะ
เพิ่นกำลัง
มมสก็เยอะ
กำลังลุ่งเลยนะเพิ่นกำลังลุ่งนะ
ครับ
อ่า FC เพิ่นมือดอกขายอยู่ไปก่อนดอก
ครับ เดินทางปลอดภัยครับแม่
แก
บ๊ายบายครับ
จ้าจ้า
อ่า
อยู่ดีมีแฮงได้อล่ะเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อ
อืม
อุ้ยสะ
หมดแล้วจ้า
สะอ่อนอันอยุนากะตารถเด
หมดแล้วจ้า แต่
้
บ่ได้สะออนขนมปัง Coffee-mate อิหยังนี่
แม่ชอบเก็บกล่อง
เก็บกล้องซื่อๆบ่
โอ้แม่กินกาแฟ ว่ากินถึงเฮ็ดข้าวจีว่า
อันนี้
บ่
ถิ่ม
ใส่
แม่นอันนั้น
เขา
นมมันนี่ปุ๊บแล้ว
แม่
แล้ว
ก็ดื่มมัน
ไม่ไม่ไม่แม่บ่แม่นคนดื่มเด้ลูก
อืม
อ๋อ จะเก็บกล้องกลับบ้าน
ลูกชายแม่กับบ่มักดื่มดื่มเพราะสังคมนิดหน่อยนะแต่แม่นี่เป็นเบาหวานแม่ดื่มบ่ได้ดอก
อ่า อ๋อครับแม่
แม่บ่กินเหล้าเมายาแต่ว่าแม่ม่วนมักม่วนมักม่วนซื่อๆม่วนได้ทุกงานกฐินสาป่าอิหยังม่วนได้
อืม ครับ ระวังรถเด้อแม่ระวังรถเด้อ รถข้างหลังเด้อ
ม่วนได้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย
รถคันเก่ามามันขี่ง่าย
ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมเลยนะครับบ๊ายบาย
มัน เวลาเราพวก.